สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาจากตลาดพี่น้องเช้านี่ได้เนื้อ มาลาบ มาก้อยได้สองจานพี่น้อง ผักกับกะ ยอดผักกระเดา ยอดผักกระเดาเนี่ย ต้นหอม ผักกาดขาวกะหล่ำน้ำพี่น้อง <laughs> ผักกับหลายอันหลายอย่าง มาพี่น้องมาเช้านี่ ลาบ อันนี้แจ่วขม
เจ้าเพีย
แจ่วขมแจ่วเพีย ลาบอัน ลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียว อ่ะมาพี่น้องมาบ่หลายใหญ่ห้าง จวดจ้านเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ น้ำแจ่วขมมันก็ได้ ไปตลาดมาสวยนะเหมือน แล่นสองตลาด ไปตลาดไทยอีสาน ตลาดเทศบาลสอง ไปสองหม่อง มันอยู่คนละหม่อง ตอนเฮ็ดตอนคนบ่ได้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาตอนกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะคลิปนี้พาพี่พาน้องกินลาบกินก้อย เฮ็ดกินลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ลาบก้อยยามมื้อเช้า จวดจัดแต่เช้า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มักกะไลค์ถืกใจก็แชร์ให้ไก่น้อยลอยลมเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ